งหลาย เมื่อเห็นท่านไปพักอยู่ที่นั่น ก็เกิดความไม่พอใจเพราะเกรงว่า หัวหน้าผีจะโกรธ หัวหน้าผีจะโกรธ ไม่พอใจ แล้วไม่ทำแล้วไปทำลายชาวบ้าน สมุนผีจึงยกขบวนขับไล่ท่านหนีไป สมุนผีคนหนึ่งโมโหเดือดดาลขึ้นมา จึงมีพรุษวาจา ถ้าหากไม่หนีแล้วก็จะฆ่าให้ตาย หลวงปู่ขาวท่านจึง ได้คิด มันกรรมหรือเวรอะไรนักหนาหนอ หนีช้างใหญ่กลับมาพบ ผีหัวหน้าผีก็ยังไม่เท่าไหร่นัก แต่สมุนผี นี่สิ จะทำอย่างไรดีหนอหลวงปู่ขาวท่าน จึงมีสุนทรีวาจา ออกไป ให้พวกสมุนผี ทั้งหลายว่าตายเป็นตายถ้าหาก เราเกิดกลัวตาย เฮาก็จะบ่ายหน้า มาทำไม เฮาเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า แผ่นดินนี้ไม่ใช่แผ่นดิน ไม่ใช่แผ่นดินนี้เป็นของตนจริง ถ้าขืนมาไล่ อาตมา ให้หนี อีกแล้วก็จะต้องเกิดเรื่องแน่ ถ้าหากว่าอาตมากลัว แล้วก็ทำไมอาตมาจึงกล้ามาอยู่ คนเดียวอย่างนี้ สมุนผีพวกนั้นเมื่อได้ฟังแล้ว ก็รีบ ไม่รีรอพากันทยอยกันกลับไป พร้อมบ่นว่านึกว่า ผีมันเก่งเต็มทีแล้ว ท่านยังเก่งกว่าผีไปอีกนะครับ หลวงปู่ขาว ท่านเคยเล่าให้ฟังว่าสมัยหนึ่งเมื่อเดินธุดงค์ ไปเชียงตุง มี ดอยหนึ่งเป็น ที่ประดิษฐานของศาลเจ้าท่านเลยไปพักอยู่ที่นั่นต่อมามีอาการปวดศีรษะมาก พวกชาวดอยที่เขา ศรัทธา บางทีก็เรียกว่าชาวศรัทธา ทั้งหลายจึง ไปหาหมอผีมารักษาท่าน เพราะเข้าใจว่าผีศาลเจ้า มาทำร้ายท่าน เข้าแล้วพอผี หมอผีจึงขึ้นดอยไปหา และอาราธนาให้ท่าน ลงจากดอยเพราะคิดว่าผีมัน ทำร้ายท่านแล้ว จึงบอกท่านว่าผีมัน มาทำร้ายตุ๊เจ้า ท่านจึงตอบอย่างทันควันว่าเฮานี่นะ เฮานี่นะหรือ ปู่เฮานี่นะหรือ ปู่ผีจะปู่ผีอีก ผีทั้งหลายมันเป็นลูกมันเป็นหลานของเฮา เฮาบอกเคย ย่านไม่เคยกลัว มันเลยปวดหัวนี่ มันเกี่ยวกับอาการต่างหากดอก ชาวศรัทธาจึงนึกในใจว่าตู้เจ้านี่เก่งจริงๆและแล้วท่านก็ สอนให้ชาวบ้านศรัทธา รู้จักการให้ทานให้รักษาศีลฝึกสมาธิแผ่เมตตาภาวนา ให้เลิก การเชื่อถือ ให้เลิกการเชื่อถือ บูชาผีสางนางไม้ให้หันมาบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และปฏิบัติอยู่ในศีลธรรม นะครับ
ทำให้เป็นจริงได้
กับ3 ล้านไลค์นะครับกับ3 ล้านไลค์
โดยเลือกพรรคเพื่อไทยเลือกทั้งคนทั้งพรรคเพื่อไทยทุกคนเบอร์9เบอร์ 9 เบอร์9 แจงจิรัชยาสัมพโสเบอร์9พรรคเพื่อไทย
19 ล้านดวงใจกับ 13ล้านไลค์ นะครับก็ฝาก ช่องคุณตาไว้ด้วย นะครับ
แลนสไลด์ทั้งแผ่นดิน
<laughs>